สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเรียนไทยง่ายๆสไตล์ครูฟ้าค่ะ วันนี้ครูฟ้าจะนำความรู้อะไรมาฝากกับเด็กๆกันเอ่ยอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ความรู้ที่ครูฟ้านำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็เรื่องของการอ่านกลอนสุภาพ หรือที่เราเรียกว่ากลอนแปดนั่นเองค่ะ กลอนสุภาพหรือกลอนแปดนั้นก็จะมีหลักและวิธีการอ่านอยู่นะคะ โดยก่อนที่เราจะอ่านนั้นค่ะ เราจะต้องรู้จักของการแบ่งวรรคตอนของกลอนสุภาพหรือกลอนแปดก่อนนะคะ โดยมาดูนะคะว่ากลอนแปดถ้าสมมติว่ากลอนแปดนั้นมีวรรคละเจ็ดคำ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านเป็นสอง สอง สาม ถ้าหากว่า กลอนแปดมีวรรคละแปดคำ เราก็จะอ่านเป็นสาม สอง สาม หรือถ้าว่ากลอนแปดนั้นมีวรรคละเก้าคำ เราก็จะอ่านเป็นสาม สาม สาม นั่นเองค่ะ วิธีการอ่านทำนองเสนาะนะคะ จากคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพนั้น เขาจะนิยมอ่านเสียงสูงสองวรรคและก็เสียงต่ำสองวรรคนะคะ โดยอย่าลืมว่าเราจะต้องแบ่งวรรคตอนในการอ่านของกลอนสุภาพนั้นให้ถูกต้อง และในวันนี้ครูก็จะนำกลอนสุภาพซึ่งเป็นบทอาขยานบทหลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มาฝึกให้นักเรียนอ่านกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านก่อน แล้วก็ค่อยให้เด็กๆฝึกอ่านตามครูทีละบรรทัดนะคะ เริ่มเลยค่ะ บัดเดี๋ยวดังงังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะเงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา เด็กๆเห็นไหมคะว่าครูนั้นจะแบ่งวรรคตอนในการอ่านของบทกลอนที่นำมาให้เด็กๆในฝึกอ่านกันแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆหลังจากที่ได้ฝึกอ่านกับครูกันไปแล้ว ครูก็อยากให้เด็กๆนั้นไปเปิดแล้วก็ฝึกอ่านจากในหนังสือวรรณคดีลำนำป .สี่ หน้า สามสิบหก อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความชำนาญ อย่าลืมนะคะว่ากลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดนั้น เด็กๆจะต้องแบ่งวรรคตอนในการอ่านให้ถูกต้อง แล้วการอ่านกลอนสุภาพนั้นก็จะมีความไพเราะมากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับความรู้และก็การฝึกอ่านบทกลอนในวันนี้ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะกับเรียนไทยง่ายๆสไตล์ครูฟ้าสำหรับวันนี้ครูฟ้าสวัสดีค่ะ